สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็มาทำบุญที่วัดป่าไชยวานนะครับ
โอ้ย
นี่นะครับลูกลูกพี่ใหญ่ลูกพี่ใหญ่นะครับ
นานาสาระ นานาสาระโดยบอมเบย์มาอีกแล้ว
มารอใส่บาตรนะครับ ตอนนี้มาทำบุญกฐินนะครับ วัดป่าไชยวาน
นี่มา
เอาให้หน่อยครับสักหน่อย เป็นเกียรติของช่อง
อะไรนะครับ
เป็นเกียรติของช่องครับ
ก็วันนี้มาร่วมบุญกฐินที่วัดป่าไชยวาน อำเภออะไรนะอำเภอไชยวานนะ
ครับจังหวัดอุดรธานี
จังหวัดอุดรธานี โน่น อันนี้โรงทานของแม่กิ่งการแม่อ้วน
อ่าตอนนี้ อ่า ลงทานนะครับ
ก็ทำทั้งถวายพระ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มีผัดแล้วผัดไทย
ผัด
เลี้ยง
อ่าก๋วยเตี๋ยวผัด
ก๋วยเตี๋ยวผัดเนาะ
ครับ
เลี้ยงทำโรงทานเลี้ยงเนาะ
อ่า มีทั้งถวายพระแล้วก็เลี้ยง
อันนี้แม่ปู
เลี้ยงคนด้วยแม่ปูแม่ปูแม่ปูเมืองเลยสวัสดีครับ
อันนี้อันนี้แม่ปูตัวแทนตัวแทนปุ๋ยเขาแก้วอยู่เมืองเลย
จังหวัดจังหวัดเลย
ไหนๆนั่นก็ประชาสัมพันธ์ซะเลย
<laughs> คุยไปเลย
เราไม่ได้เน้นผลประโยชน์อยู่แล้ว
<laughs>
เรามาทั้งทีก็นะ ก็อันนี้เป็นวิถีพี่น้องชาวอีสานเนาะ
อ่า ก็คือรอรอใส่บาตร
ส่วนใหญ่ก็จะเตรียมข้าวเหนียวมาจกใส่บาตร
นะครับ ครับ
ให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะก็เป็นอันนี้เป็นวัดวัดวัดป่าเนาะวัดป่าสายหลวงปู่มั่นเนาะ
ครับ วัดป่าครับ ไทยหลวงปู่มั่นครับผม
เจ้าวาดก็พระอาจารย์นบนะครับ
อ่าตอนนี้วัดวัดป่าไชยวานนะครับ เจ้าวาดพระอาจารย์นุ่มนะครับตอนนี้รอใส่บาตรนะครับ ตอนนี้เข้าแถว
ก็ศรัทธาผู้คนหลาย
เยอะมากเลยครับวันนี้คนมาใส่บาตร
นี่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 พาไปดูนี่ ถ้าถามว่าคนอีสาน คนกรุงเทพไม่เคยเห็นอะไรนู่น
อ่าไหนครับ
ข้าวจี่นู่น
อ๋อนี่ปิ้งข้าวจี่นะครับ ไปดูปิ้งข้าวจี่กันครับ
ปิ้งข้าวจี่นะ
ปิ้งข้าวจี่ป่ะครับแม่นี่
จ้า
บ่ ถ้าใครพร้อมยังดี
เอ้ยขายยังดีละจ้า
ใส่ยังแน่ครับแม่นี่
มีฟักทอง
อ่า
ใส่ฟักทอง ใส่ฟักทอง ใส่เลี้ยงฟักทอง เลี้ยงเลี้ยงฟักทอง มีกะทิมีเกลือ มีน้ำตาลรสดีค่ะ
อ๋อ ต้นนี้เฮ็ดขายบ่แม่หรือเฮ็ดโรงทานซื่อๆแจกซื่อๆ
จ้า
เนาะ
แต่ว่านี่เอ่อคนเฮ็ดเอาสูตรเข้าไปเฮ็ดขายกับหลายอยู่ค่ะ
เออ เอาเฮ็ดสุดไปขายก็มี
จ้าแต่ว่าแม่ระเบียบเพิ่นบ่เฮ็ดขายนะคะเฮ็ดโรงทานอย่างเดียว
อ่า ครับตอนนี้เป็นโรงทาน
จ้า
ไอ้บุญกฐิน
เบียบมาตามโรงทานจ้า
บุญกฐินวัดป่าไชยวานนะแม่เนาะ
จ้า
ตัวนี้เพิ่นแจกฟรีนะครับตัวนี้
จ้าแจกฟรี
ข้าวจี่อร่อยอร่อยนะครับ
ในเบียบกับคณะนี่เฮ็ดมาสามสิบปีแล้วจ้า
สามสิบปี
จ้า
ทำบุญอย่างเดียวเลย
ทำบุญอย่างเดียว
โอเคขอบพระคุณครับแม่ครับ
ร้านเล่นเหรียญหมดแล้ว
<laughs> ลงทานเยอะแยะเลยนะครับ วันนี้นะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอใส่บาตรนะครับ คนมาเยอะมากเลยครับ วัดป่าไชยวานนะครับ
ข้าวเหนียวเปล่าป้าไปแล้วป้าว่าเดี๋ยวผมกินคนไปข้าวเหนียว
ตอนนี้ครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ออกรับบิณฑบาตแล้วนะครับตอนนี้นะครับ